สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาคมฟุตบอลประเทศไทย โดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับ ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีนะครับที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้รับรางวัลนะครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของ เอ่อ เอ เอฟ ซี นะครับ ครั้งนี้นะครับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทยได้รับรางวัลสมาคมฟุตบอลยอดเยี่ยมของ เอ เอฟ ซี Member Association of the Year นะครับระดับไดมอนด์หรือระดับเพชรนะครับในงาน เอ เอฟ ซี Annual Award Show สองพันยี่สิบสาม ที่ Grand Peace อ่า Grand Peace Palace นะครับมหาวิทยาลัยคยุงหีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา โดยถือเป็นรางวัลแรกนะครับที่สมาคมได้รับจาก เอ เอฟ ซี ในรอบ สามสิบ ปีเลยนะครับ นับตั้งแต่มีการจัดงานประกาศรางวัลนี้ขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับสำหรับรางวัลดังกล่าวนะครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ถูกเสนอชื่อเข้าร่วมชิงกับสมาคมฟุตบอลจีนและสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนาม สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยของเรานะครับได้รับการประเมินให้รับคะแนนสูงสุดที่ได้คะแนนเฉลี่ยจากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี มากที่สุดนะครับ โดยความสำเร็จดังกล่าวนะครับจะเป็นคร่าวๆนะครับว่าสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเราเนี่ยประสบความสำเร็จในการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการจัดฟีฟ่าคองเกรสนะครับเมื่อต้นปีนี้นะครับที่เราจัดกันในช่วงเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นโครงการมาตั้งแต่สมาคมยุคที่แล้วนะครับแต่ว่ามีการจัดขึ้นแล้วก็คนที่จัดขึ้นได้อย่างยอดเยี่ยมก็คือมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนี่แหละครับในยุคนี้แหละที่ได้รับความชื่นชมจากชาติสมาชิกฟีฟ่านะครับทั่วโลกนะครับว่าเป็นการจัดงานที่ให้การร่วมมือทั้งภาครัฐบาลเอกชนแล้วก็สมาคมเนี่ยจัดได้อย่างยอดเยี่ยมครับเป็นที่ประทับใจให้กับชาติสมาชิกฟีฟ่าแล้วก็ประการที่สองนะครับที่เราได้รับรางวัลก็คือการจัดทัวร์นาเมนต์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นระดับเยาวชนในระดับเอเชียนะครับจัดได้อย่างสมบูรณ์นะครับในปีที่ผ่านมาคือปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับที่เราได้รับรางวัลครั้งนี้นะครับเกิดจากทีมชาติไทยของเราเนี่ยได้รับการพัฒนานะครับมีการก้าวเดินอย่างน่าสนใจมากในปี สองพันยี่สิบสี่ คือขึ้นมาระดับแรงกิ้งที่ เก้าสิบหก ของโลกนะครับจากอันดับ หนึ่งร้อยสิบห้า ของปีที่แล้ว แล้วก็ยังมายืนอยู่ที่อันดับหนึ่งของอาเซียนนะครับแล้วก็ได้อันดับที่ สิบห้า ของเอเชียเป็นครั้งแรกในรอบ สิบหก ปีครับที่เราขึ้นมาถึงระดับนี้ได้ ซึ่งการพัฒนาเหล่านี้แหละครับและการบริหารจัดการของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยซึ่งมีมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเนี่ยเป็นนายกสมาคมได้จัดการบริหารอย่างสมบูรณ์แบบแทบจะครบวงจรครับทำให้สมควรนะครับจะได้รับรางวัล ระดับเพชรนะครับถือว่าเป็นรางวัลทรงเกียรติระดับสูงนะ ของ เอ เอฟ ซี ในการจัดที่กรุงโซลครั้งนี้นะครับ ก็ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับมามาจากบรรดาเพื่อนบ้านเราก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาครับในการจัดการรับรางวัลแบบนี้โดยเฉพาะอินโดนีเซียเนี่ย ก็รู้สึกแฟนบอลอินโดนีเซียหลายคนก็ไม่เห็นด้วยว่าอินโดนีเซียหายไปไหนทำไมไม่ได้รับรางวัลกับเขานะครับ ถ้าจะพูดตรงไปตรงมาครับผมไม่รู้ว่าอินโดนีเซียจะมารับรางวัลเรื่องอะไรครับ แรงกิ้งอันดับก็ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบอยู่นะฮะ มีการขยับขึ้นแค่ สามสี่ อันดับ และการไป เล่นต่างประเทศ นะครับถ้าจะพูดกันตามความจริงเนี่ยอินโดนีเซียล้มเหลวนะครับ ในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับในช่วงต้นปีนะ ที่อินโดนีเซียตกรอบมาอย่างไม่เป็นท่านะหลังจากนั้นมาก็มีการโอนตัวกันมากมายครับในทีมอินโดนีเซียเนี่ย ทั้งโอนตัวทั้งดึงลูกเสี้ยวลูกครึ่งเข้ามาแข่งขัน ก็ได้ไป ฟุตบอลโลกสิบแปดทีมนะครับด้วยสายที่มีทีมในชาติอาเซียนร่วม หลายทีมนะครับสามทีม ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์นะ ในขณะที่ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยไม่ได้ไปก็จริงครับ แต่อันดับ ranking เราพุ่งขึ้นเรื่อยๆภาพลวงตาต่างๆนี่แหละครับมันสำคัญเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวฟุตบอลที่ต้องมีมุมมองเกี่ยวกับฟุตบอลถูกต้องนะ ผมเชื่อนะครับว่าเพื่อนๆที่ติดตามรายการผมมาตลอดเนี่ยจะมีมุมมองที่ถูกต้องนะครับ ว่าฟุตบอลที่ดีคืออะไรและตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะได้ไม่ไม่ได้ไปแข่งทัวร์นาเมนต์หลักคือคัดเลือกฟุตบอลโลก ด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนานาครับที่มันผิดปกตินะ เราเฉียดที่จะได้ไปแล้วก็อันดับเราอยู่ที่อันดับที่สิบห้าเนี่ย เราควรจะได้ไปแข่งขันในรอบสิบแปดทีมสุดท้ายนะถ้าตามตามความเป็นจริง นะครับสิ่งที่เราแข่งมา ค่าสัมประสิทธิ์ทุกอย่างไม่ว่าแมตช์การแข่งขันผลงานนะครับ แล้วก็สกอร์การแข่งขันในแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์เปรียบเทียบกับคู่แข่งระดับคู่แข่งการเอาชนะการเสมอการแพ้เนี่ย เราสมควรอย่างยิ่งที่จะได้ไปต่อ แต่อะไรก็ตามแต่ครับที่มัน มาเป็น ปัจจัยที่มันเป็นปัจจัยที่ผิดเพี้ยนนะครับ ซึ่งในใจผมขอเรียกว่าเป็นปัจจัยของการทุจริตแล้วกันครับเป็นมิติที่เราไม่ควรจะเอาเยี่ยงอย่าง ไอ้จุดนี้เรามีน้ำใจนักกีฬาเราก็ถอยออกมาครับเก็บแรงกิ้งฟีฟ่า จัดอันดับโลกของเราต่อไปเราไม่ต้องไปโชว์เขาครับ รายการโชว์เหล่านั้นเป็นรายการโชว์ในในภาพเบลอๆนะอันดับที่แท้จริงที่เขาแข่งกันจริงๆคือระดับสูงของเอเชียครับ ระดับญี่ปุ่นเกาหลีนู่นแหละครับเขาแข่งกันจริงๆถึงแม้ว่าเกาหลีนะ จะเป็นหัวหอกสำคัญในการทำสิ่งผิดเพี้ยนในปี สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่เอเชียนคัพครับมีการเล่นแปลกๆนะเกาหลีเนี่ย ตรงนี้เป็นเป็นลางไม่ดีนะกับทีมชาติเกาหลี อนาคตถ้าเกาหลียังทำแบบนี้อยู่นะครับเกาหลีจะเป็นชาติที่จะต้องร่วงครับ แต่ญี่ปุ่นยังไม่เคยทำแบบนี้ฮะชาติหลายชาติที่เป็นชั้นนำเอเชียตรงนั้นแหละครับของจริง เราต้องไปบริเวณของจริงให้ได้ครับ ดังนั้นรางวัลนี้ของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำจึงเป็นรางวัลที่ อาทรงคุณค่าที่ทางฟีฟ่าและ เอ เอฟ ซี เนี่ยได้ตัดสินใจมอบให้กับสมาคมฟุตบอลประเทศไทย จึงเป็นรางวัลที่น่ายินดีครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี ฟุตบอลไทยขึ้นมาในระดับนี้ในรอบ สิบหก ปี ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปอย่างที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับว่าศักราชฟุตบอลไทยได้เริ่มต้นใหม่แล้วครับผมพูดตั้งแต่ทุกคนยังไม่ยังยังมองไม่ค่อยเห็นเลยครับผม ผมนี่แหละกล้าหาญที่จะพูดเรื่องนี้ว่าเราเตรียมรับดีๆนะปีนี้แหละครับปี สองพันยี่สิบสี่ คือศักราชใหม่ฟุตบอลไทย ผมพูดมาตั้งแต่เดือนมกราคมครับ แล้วผมก็โฟกัสมาตลอด และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับตอนนั้นก็ไม่มีใครเชื่อผมหรอก นะครับมาหาว่าที่ช่องผมเป็นช่องอวยด้วยซ้ำไป ผมก็พยายามปูเหตุผลมา ห้าร้อยหกร้อย คลิปณวันนี้มันเกิดขึ้นจริงในสิ่งที่ผมมองเห็นในในณวันนั้นนะครับว่า เส้นทางที่อิชิกำลังทำทีมนะ วิธีการบริหารจัดการของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยแล้วก็มาดามแป้งนะ ผมเห็นตั้งแต่เอเชียนคัพแล้วว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ย ทีมชาติไทยเราพุ่งขึ้นมาแน่ แล้วมันเป็นการฟื้นไข้ฟื้นตัวนะครับของช้างป่วยของเราเนี่ย วันนี้ช้างศึกของเราเนี่ยออกจากห้องโคม่าแล้วครับมาพักฟื้น กำลังจะออกไปสู่สนามใหญ่นะช้างศึกของเราเนี่ยจะกลับขึ้นมาสู่ระดับ ทีมที่อยู่ระดับกลางค่อนข้างไปทางสูงของเอเชียอีกครั้งหนึ่ง เราจะต้องก้าวเดินต่อไปครับมุ่งหน้าขึ้นไปสู่ในระดับสูงของเอเชียตามหลังญี่ปุ่นตามหลังเกาหลีขึ้นไปให้ได้ครับ ตรงจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมมองเห็นมานานแล้ว และณวันนี้นะ ต้นปีมันก็เหมือนวันนี้วันนี้มันก็เหมือนต้นปีแหละครับ ผมจะมาพูดเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้เพื่อจะมาวนลูปกับสิ่งที่มันผิดพลาดทำไมครับ ในเมื่อผมมองเห็นผมก็ต้องพูดนะครับคนมาฟังช่องผมเนี่ยเวลามีค่า เวลาของท่านผู้ฟังที่เคารพทุกคนมีค่าครับเวลามาฟังช่องภาคีชาแนลผมต้องพูดในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ผมมองเห็นแล้วก็ มี เหตุผลนะครับในการวิเคราะห์ได้เพื่อที่จะบอกท่านว่าอนาคตในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเราควรจะรับมืออย่างไร และสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันคืออะไร ผมพูดมาแต่ต้นปีแล้วครับว่าฟุตบอลไทยเราจะเปลี่ยนศักราชใหม่และจะพุ่งขึ้น นะครับเขาไม่มีใครเชื่อผมหรอกครับจนถึงวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเรื่องการเฉลิมฉลองในตำแหน่ง เก้าสิบหก ท็อปของเอเชียเพื่ออะไรครับในเมื่อผมเห็นมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกเนี่ย นะครับบางคนก็จะคิดว่าไปถึง top แปดสิบเนี่ยมันก็ถือว่าบุญแล้วในปีหน้าอีกปีหนึ่งถัดไป ผมบอกไว้เลยครับทีมชาติไทยเราจะไปถึง top หกสิบ top ห้าสิบแน่นอน ภายในสองปีข้างหน้า ถ้าไป way นี้ตลอดนะถ้าไม่มีการเปลี่ยนนายกสมาคมไม่มีการเปลี่ยนโค้ชอิชินะ เราถึงแน่ครับ top ห้าสิบ รอดูกันแล้วกันครับ คิดริ้วขี้เหร่ที่สุดก็ top หกสิบ และมันจะไม่หยุดแค่นี้ด้วยถ้าอิชิยังอยู่ต่อนะ เพราะว่าผมขอฟันธงเลยว่าอิชิเนี่ยเขามีความสามารถพาทีมชาติไทยเราขึ้น top ห้าสิบได้ครับ โดยศักยภาพของเขาแบบสบายๆเลย แต่ตอนนี้ความไม่พร้อมมันไม่ได้อยู่ที่ตัวอิชิครับ มันอยู่ที่ตัวผู้เล่นของเราที่นักเตะของเรายังไม่พร้อมในทีม นะครับและการพัฒนาของเยาวชนของเราเนี่ยมันยังส่งต่อมายังไม่ถึงครับจากรุ่นเซอร์เด็ด มันยังขึ้นมาไม่ถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ ถ้าเมื่อไหร่ทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ทีมนี้นะ ดันขึ้นมาถึงอิชิเมื่อไหร่ ตรงนั้นเราจะพุ่งขึ้นไป top สี่สิบครับ อย่างที่เคยได้ top สี่สิบสามเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และสิ่งที่จะพิสูจน์อิชิสูงกว่านั้นอีก ก็คืออิชิจะสามารถทำทีมชาติไทยเราไปเบียดกับเกาหลีญี่ปุ่นได้ไหมเนี่ยตรงนี้ต่างหากครับเป็นจุดสูงสุดนะครับที่อิชิอาจจะถึงหรือไม่ถึงก็ได้ ตรงนี้เป็นคำถามที่ท้าทายที่สุดของทีมชาติไทย เราจะรอถึงจุดนั้นได้เมื่อไหร่ครับช่วงประมาณอีกสามปีนะช่วงที่เรากำลังแข่งขันเรื่องฟุตบอลโลกและเราเตรียมตัวไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครั้งหน้าเราได้ไปแน่นอนครับ ตรงนั้นจะเป็นบทพิสูจน์อิชิว่าอิชิจะทำทีมไปถึงจุดที่เขาควรจะเป็นหรือไม่ แต่ตอนนี้มันเป็นการเดินทางนะมันจะน่าเสียดายมากถ้าอิชิไม่มีเวลาทำทีมถึงจุดที่เขาควรจะเป็น นะครับหมายความว่าเราเปลี่ยนโค้ชก่อน มาดามแป้งไม่ได้ลงตำแหน่งต่อในการบริหารงานที่ยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับในการพัฒนาครบวงจร คือพัฒนาตามหลักการของ Japan Way หลักการพัฒนาฟุตบอลสากลก็คือพัฒนาทีมชาติชุดใหญ่นะพัฒนาโค้ชพัฒนาทีมเยาวชน แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์และสร้างครอบครัวฟุตบอล ตัวนี้แหละครับเป็นจุดสำคัญคือประชาสัมพันธ์และสร้างครอบครัวฟุตบอลที่ผมพยายามพูดตลอดว่าสวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลที่รักทุกท่านเนี่ยคำว่า football family เนี่ยมันคือหัวใจเลยนะ ในการที่จะพาทีมชาติในเอเชียตะวันออกไกลของเราขึ้นสู่ระดับโลกนะครับ ผมพูดแค่นี้แหละ ไอ้สิ่งที่อินโดนีเซียแฟนบอลอินโดนีเซียมา โวยวายว่าทำไมอินโดไม่ได้รางวัลก็นี่แหละครับเป็น แฟนบอลตาบอดผมไม่เรียกว่า football family ครับ football family ต้องเป็นแฟนบอลที่เข้าใจฟุตบอล นะมีจิตใจที่ยกระดับขึ้นมาแล้วและมุมบวก และมองเห็นประโยชน์ของชาติประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญ ไม่ได้มองความพอใจในแมตช์แพ้ชนะ นะครับความพอใจของตัวเอง นะครับ การได้ผลประโยชน์ของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม หรือว่าดูนะครับเพื่อการดูโชว์เฉยๆ กลุ่มเหล่านี้ไม่ใช่ครอบครัวฟุตบอลครับ กลุ่มเหล่านี้เป็นคนนอกวงการฟุตบอลครับสำหรับครอบครัวฟุตบอลนะ ครอบครัวฟุตบอลเนี่ยเราดูไปสบายๆนะ เห็นฟุตบอลเราเห็นนักเตะเราเนี่ยเป็นญาติพี่น้องเรานะครับเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา และเราก็มีทัศนคติที่บวกและมองฟุตบอลอย่างมีเหตุมีผลนะครับ แล้วก็รู้พัฒนาการของเรา นะครับอย่างอย่างอย่างที่เรามองฟุตบอลอย่าง ใจเป็นกลางแล้วมีความรู้สึกให้กำลังใจ ให้กับทีมชาติของเรา ตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่าครอบครัวฟุตบอลแล้วมันมีรายละเอียดมากมายจนคือผมพูดมาจนเหนื่อยจน จนผมไม่อยากจะปั้นแต่งคำพูดผมพูดอะไรออกมาอีกแล้วเกี่ยวกับ football family นะ แต่คนที่ติดตามผมมาตลอดจะเข้าใจดีครับว่าคำว่า football family คืออะไร และผมเชื่อว่าตอนนี้ท่านสัมผัสได้แล้วครับว่า football family นี่แหละมันจะพาทีมชาติเราเนี่ยขยับขึ้นไปถึง ranking ระดับ ห้าสิบถึงสี่สิบ ของโลกและตามหลังญี่ปุ่น ผมเชื่อว่าท่านสัมผัสได้แล้ว และนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมจะเติมไปอีกนิดหนึ่งในคลิปนี้คือ ผมฟันธงเลยครับว่าอิชิศักยภาพอิชิ โดยปกตินะโดยพื้นธรรมดาธรรมดาพื้นเพของของความสามารถอิชิเลยเนี่ย เขามีความสามารถในตัวเขาอยู่แล้วนะ ถ้าสมาคมสนับสนุนแบบนี้นะ เขาสามารถพาทีมชาติไทยไปสู่ ranking ระดับ top ห้าสิบของโลกได้แบบสบายๆครับ ตอนนี้เขากำลังทำอะไรครับเขากำลังคัดเลือกตัวนักเตะที่เหมาะสมกับทีม ที่จะไปสู่จุดประสงค์จุดนั้นนะ ใน top สิบของเอเชีย top ห้าสิบของโลกครับ แต่สิ่งที่จะพิสูจน์นะท้าทายอิชิที่สุดก็คือการขึ้นสู่ top สี่สิบ top สามสิบของโลก ในการที่จะนำทีมชาติไทยไปสู่ระดับ เดียวกันกับทีมชาติออสเตรเลีย ไปสู่ระดับเดียวกันนะครับกับทีมชาติอิหร่านหรือเกาหลี ตรงนั้นเป็นจุดที่อิชิท้าทายที่สุดแต่อิชิจะถึงฝันถึงจุดนั้นที่จะได้มีโอกาสได้ทำทีมชาติไทยในช่วงนั้นไหม ก็มันอยู่ที่ครอบครัวฟุตบอลนี่แหละครับ ทัศนคตินี่แหละจะให้เขาอยู่ต่อไหม นะครับแล้วเราจะให้มาดามแป้งบริหารไปอย่างสบายใจไหมหรือจะจะมีกระแสปั่นป่วนกันอยู่ตลอดเวลา แต่ผมเชื่อว่าแฟนบอลไทยทุกคนนะตอนนี้เริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นแล้วแต่ยังงงอยู่นะว่าจะทำตัวไงดีตอนนี้ฟุตบอลไทยกำลังดีนะ เชียร์แต่ตอนนี้ก็ยังงงไม่รู้แมตช์ไหนเป็นแมตช์โชว์ไม่รู้อะไรเป็นหัวใจฟุตบอลที่ทำให้ฟุตบอลไทยเนี่ย ขึ้นไปสู่ระดับโลกยังไม่รู้จัก International A Match การการเก็บแต้มแล้วมันจะส่งผลยังไงกับทีมชาติไทย เรายังงงกันอยู่นะความจริงแล้วเราไม่ต้องรู้มากครับ ไม่ต้องไปรู้อะไรมากหรอกขอให้เรามี หลักง่ายๆคือมีจิตใจที่บริสุทธิ์มองบอลไทยอย่างมีความรักนะ เหมือนครอบครัวเราคิดแค่นี้ครับมันจบทุกเรื่องเลยจบป สี่ก็รู้เรื่องครับเรื่องเนี้ย ไม่จำเป็นจะต้องรู้ไปหมดเลยครับว่า ranking แบบไหนแล้วทีม top มันอยู่ตรงไหน ดาราเอเชียคือใครแล้วเล่นยังไง ทีมญี่ปุ่นเขาเล่นแผนการ แบบไหนรูปแบบแบบไหนไม่ต้องเป็นโค้ชในระดับ pro license ก็ได้ครับจบป สี่ก็รู้ได้ครับครอบครัวฟุตบอลเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก่งขนาดนั้นนะ นะครับหรือหรือไม่รู้เรื่องฟุตบอลเลยก็ยังรักฟุตบอลไทยได้เลยเป็นครอบครัวฟุตบอลไทยได้เลย ขอให้ใจคุณมีสปิริตใจคุณสะอาดแค่นั้นพอนะครับ แล้วเราคิดแบบมีเหตุผลแล้วการคิดแบบมีเหตุผลในการมองฟุตบอลเนี่ย เราจะหันกลับมามองชีวิตการงานของเราอย่างมีเหตุผลนะครับ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าบางอย่างผมอาจจะพูดยังไม่ละเอียดเดี๋ยวผมขอตั้งหลักแป๊บหนึ่ง เพราะที่ผ่านมาผมพูดเรื่องครอบครัวฟุตบอลมาเยอะและละเอียดมากด้วย แต่อย่างว่าครับบางสิ่งบางอย่างมันโดนมองข้ามคนฟังไม่รู้เรื่องก็มีครับบางคนก็ไม่ฟังเลยก็มี นะครับ ผมอยากเป็น เอ ไอ นะที่ผมสามารถ copy ซ้ำ copy ซ้ำ copy ซ้ำมาวางให้ท่านฟังได้ แต่ถ้าผม copy ซ้ำผมจะมีเรื่องกับ YouTube ครับ เพราะ YouTube เขาไม่ให้ผมพูดซ้ำนี่คือความยากลำบากของคนทำ YouTube นะครับต้องกราบเรียนนะ คนทำ YouTube จะพูดซ้ำไม่ได้นะครับ ถ้าพูดซ้ำเนี่ย เอ ไอ เขาตรวจ YouTube เนี่ยเขาจะเขาจะทำให้ช่องเรามีปัญหาทันที เขาจะหาว่าเราเนี่ยใช้เนื้อหาเดิมมามาพูด ดังนั้นเพื่อนหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมช่องภคินชาแนลไม่ประชาสัมพันธ์ซ้ำๆซ้ำๆเพื่อจะให้เกิดเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์เรื่องรัฐบาลบ้าง นะครับพูดเรื่องครอบครัวฟุตบอลในรูปแบบ pattern เดิมที่เคยพูดน่ะมันดีแล้วนะพูดครั้งนั้นเข้าใจมาก แต่อาจจะมีอีกเป็นพันๆคนหมื่นคนยังไม่รู้เรื่องทำไมไม่พูดซ้ำ มันเป็นประเด็นที่ผมเหนื่อยใจครับในการ ทำ เกี่ยวกับเรื่อง YouTube พอสมควรเหมือนกันมันภาพเคลื่อนไหวเนี่ย ช่องอื่นเขาลงได้ก็เคลื่อนไหวเมื่อไหร่ที่ผมเอาภาพเคลื่อนไหวมาลงปุ๊บมันจะขึ้นตัวแดงลิขสิทธิ์ผมทันที ไม่รู้เป็นไร แล้วก็จะบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยช่องพระคินไม่พัฒนาเรื่องกราฟิกนะไม่ไม่เอาภาพเคลื่อนไหวมาลง ไม่ทำอะไรที่ดีกว่านี้ นะครับผมต้องกราบขออภัยนะให้ท่านเข้าใจผมด้วยถ้าท่านอยากให้ผมทำรายการให้ท่านฟังไปนานๆเนี่ย นะครับต้องอดทนเรื่องแบบนี้ครับ ผมแปลกใจเหมือนกันเวลาผมไป เอาภาพเคลื่อนไหวมาลงอ่ะผมอาจจะไปเอาคลิปที่มันมีลิขสิทธิ์ก็ได้ แต่ผมก็เห็นช่องอื่นเขาทำอยู่นะ แต่ผมลงเมื่อไหร่เนี่ยผมขึ้นตัวแดงทุกทีครับ ถ้าขึ้นตัวแดงผมเสี่ยงต่อการถูกปิดช่องครับ ถ้าผมโดนโดนปิดช่องและจบเกมเลยครับสิ่งที่ผมสร้างมาเนี่ยมีคนติดตามผมมา สองหมื่น กว่าคนแล้วก็มีเพื่อนๆติดตามผมมา มากมายเนี่ยผมคิดว่าเราเราพอใจตรงจุดที่เรานั่งคุยกันดีกว่าครับ ไอ้เรื่องกราฟิกเนี่ยเพราะว่าผมเองทำทำงานในการพูดเนี่ยผมก็เหนื่อยแล้ว ถ้าผมไปคัดสรรภาพที่ไม่มีลิขสิทธิ์หรือ ภาพเคลื่อนไหวที่มันปลอดภัยจริงๆเนี่ยผมต้องใช้เวลามากนะครับแล้วผมไม่มีทีมงานด้วย นะครับเพราะว่าช่องผมยังช่องเล็กอยู่ต้องต้องต้องกราบขอความเห็นใจด้วยครับเรายังไม่มีตังค์ไปจ้าง คนที่จะมาช่วยทางด้านกราฟิก ผมก็ต้องพูดง่ายๆว่าหัวใจของช่องผมคือทัศนคติและสาระครับ ไม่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 ถึงขั้นว่าจะต้องเป็นกราฟิกที่ยอดเยี่ยมเป็นงานคุณภาพระดับเกรด เอ ทางด้านภาพ ตรงนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับขอความเห็นใจแล้วก็เข้าใจผมด้วย เมื่อไหร่นะครับ ที่ช่องผมมีคนติดตาม มากในระดับหนึ่งแล้วยอดวิวผมผมมีรายได้ขึ้นมาในระดับที่สูงเมื่อไหร่ผมสัญญาครับ ผมจะทำช่องผมเป็นช่องมาตรฐานที่สุดช่องหนึ่งของประเทศไทยเลย ตรงนั้นมันต้องใช้เงินครับในการจ้าง ในการทำทุกอย่างนะครับผมว่าท่านจะเข้าใจ ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ผมบอกว่าครอบครัวฟุตบอลเนี่ยสำคัญที่สุด ผมถึงอยากว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลมองเห็นจุดนี้นะไม่ใช่แค่มา ช่วยในงานอีเวนต์อย่าง ฟีฟ่าคองเกรสนะ นะครับรัฐมนตรีท่านมาช่วยเรื่องนี้รัฐบาลมาช่วยเรื่องนี้แต่ถ้ารัฐบาลจะเจาะลึกลงมากกว่านั้นนะมาอ่าน อ่า Japan Way หน่อยหนึ่งว่าวิธีการพัฒนาฟุตบอลเป็นยังไง นะครับจัดรายการบางรายการในฟรีทีวีเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวฟุตบอล Football Family ขึ้นมาเลย หรือจะเป็น Family ของอ่าเกี่ยวกับสปอร์ต นะครับสร้างทัศนคติที่ถูกต้องนะให้กับประชาชนชาวไทยได้รับทราบ มันไม่ใช่แค่ฟุตบอลหรอกครับกีฬาทุกประเภทในประเทศไทยเนี่ยจะพุ่งถึงระดับเอเชียกันหมดเลย ถ้าคนไทยเรามีสปิริต ตรงนี้จะดีต่อคุณภาพทรัพยากรมนุษย์ครับ ก็ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมเนี่ยอยากจะขยายต่อนะในหลายๆเรื่องแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาคุยคุยกันในคลิปต่อๆไปแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ขอแสดงความยินดีกับมาดามแป้งและสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะครับในการรับรางวัลอันทรงเกียรติครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์